ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แดดแล้วก็ปวดหัว <coughs> เผ็ดบ่จัก แม่นเป็นซาวหมากพู้นบ่บักพริกนะ
แก่ สาธุมันแก่ละ
พอกระเทิน
อืม
ต้องใส่ดอก
ถ้ากินครับ
ปลาแดกขวดตัวนี้ติ
หืมอันนี้บ่
ลองเบิ่งหั้น เค็มได้มันใส่หลาย
คนเนาะ
เว้าหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังเพลียอยู่ ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยง ปลาแดกน่ะมันบ่พอจั่งตื่มใส่ มันสิตำเบิดติ พอละ มันสิกินบ่เบิด จักมันเว้าหยังหมาน้อย นัวอยู่ปลาแดกน่ะ
อืมนัวแก่
นั่น กินกับอันนี้พี่น้องเอ้ยปลาหมึกย่าง ปลาปลาหมึกปิ้ง กับกุ้งปิ้งแล้วก็ จะได้แต่บ่มีหมากกันกระถินเนาะ
มาเอาเด้อ
เรียบร้อยกินยัง
กินมั่งบ่ เอาก่อนเนาะ
มากินตัวนี้
เออนี่หมดเราไปกินดองเด้
แซ่บพี่น้องเอ้ยจักสิแซ่บบ่แซ่บ
นะ
อยากกินตำบักหุ่ง
โอ้ยเก่ง
โอเค
นั่งลง
มามาพี่น้องมา ข้าวเที่ยง
เอาพ่อ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ตะกุทุกคน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาทุกคนเด้อ ยินหนูหน่อยจะห้องไหม มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ป่นกบเจ้าสมบัตินี่นะ
ก่อนป้า
ต้มมะขัง
ก่อนไปลูกไป
เฮาเราป่นกบ
เผ็ด
จ้า
จ๋า
ทำไม
จินโย จินโยน้ำปั่นนะ หึ รู้สึก ลอยๆพี่น้องเอ๋ย เพลียๆ โอ้ย ลาบงัวก็มีบาทนี่ป่น ป่นปลา
ไม่แล้ว
กินบ่
หนูจะกินตัวไหน
ยูมิน
อือฮึ
กินข้าวนะบ่แม่นว่ากินข้าวบ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยกินแซ่บนี่มันหักเมื่อยลอย ผักคาก็จะแม่นเฒ่า อีตอกนี่มันห้องยังวะอีตอก
บักงัว
งัวจะปวดจะไป
บักงัว
มันอยากไปเพราะมันโกมันไปโรงเรียนมื้ออื่นก็บ่ได้เข้า
เขาหยุดบ่
เขาไปเพาะ
ไปผ่อนคือว่ามันค้านผู้ใด คือว่าเปิดงานวันอังคาร
มื้ออื่นว่าสิบสามค่ะ
กินนะ
กินเยอะจุ่งนี่ กินบ่ น้อย
อืม
แต่ว่าว่าอย่างเงี้ย
อืมอืมเจ็บ
ตีนกับติ๊บข้าวนั่น
เอาลงลูกกินแล้วอ่ะก็เอาเงินมันดุงไปซื้อ
บ้า
ซื้ออิหยังวะมองหูจักหะ
ปิดไว้ปิดไว้
เรื่องแม่สิไปได้
อะไร
เอื้อยอุไรแม่นอยู่
ห้องเป็นเสียว
ถ้าถูกก็กินผัก
กินอยู่ปลาหมึกเนี่ยไม่
กินผักคะน่ะมันจั่งแซ่บตำบักหุ่ง
ตั้ง
ต้องหุงนะ
มึง
แม่เสียเซลล์เลย
มันไม่ตัว
ใส่น้ำตาลลายโพด
อันนั้นมันพี่
กินเถอะก็มา
นี่ยังเนาะ
หนังแล้วนะ
อ่างแล้วแม่เด้อเด้อพาแม่ไปเด้อไปซื้ออันน้ำปั่นหานได้แม่บ่ถูกเด้
นั่งไปจริงนะ
บ่ไปซื้อน้ำปั่นหานได้
บอกด้วยห่านใด
อะไร
หึเอื้อย
เอาน้ำยัง
โอ้
หื
ย
เอาน้ำนะ
น้ำปั่น
อืมเอาสีหยัง
สีชมพู
นมสด
นมสด
แม่นบ่
นมไทย
มืออันนี้ยางไปเอาที่ข้าว
นมเย็น
นมเย็น
ให้น้ำพริกนมไปเจาะเลยจ้ะอันนี้ขาวเนาะ
เอาบ่สิยุบให้หึ
เลย
อ่ะอ้ำ
ปลาหมึกออก
หนูเพชร
หืมเดี๋ยวมือแล้ว
ที่จะไปที่
มากิน
กินอะไร
หลัง
ฮะ
นั่น
ปลาหมึกนี้
บอกดีๆ
ว่า มากิน
อืม
ก็แลมบ่นั่นน่ะ
อ้าวให้บ่
<clears throat>
อันนี้หมักพริก กินได้หมักพริก
เอาบ่
เออ
เอาเลยค่ะ
ตัวนั้น
แซ่บบ่
หมักหุ่ง
หือ
ให้มาหุงค่ะ
อืมค่ะ
เจ้าคือปอกออกมา กินบ่หนูน้อย
เอาเฮ้ย ให้ปักมือ เรื่องแม่สิเอาให้ เอาตัวไหน
เอา เอาตัวสองสาม
เอาตัวนี้
สอง
นี่บ่
บ่
ตัวไหนค่ะ อืม จุบ่
อืมแล้ว
เอาจงสามโตบ่
สองสามโต
กินน้ำ
ตั้งให้แม่กินน้ำเด้อ
มึงบ่ฮ้อนบ่น้อย หึ
เป็นความไกล
พอแล้ว ผู้ผู้เอิ้นพ่อใหญ่ผมมากินแล้วเร็ว
บ่เอาน้ำกี่ปาก
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อ
เอามา ตอกทิ้งนี่ไหม เต็มจอกเลย
ตำบ่หลาย คนกินบ่หลายมื้อนี้ ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบใจสุผู้สุคนที่ติดตาม
ให้ลูก โอ้